นะพากันตั้งใจฟังธรรมเทศนาอีก แนวของการปฏิบัติคือต้องการอยากจะ ให้มีหลัก ให้ยึดหลักปฏิบัติให้มันถูกยึดหลักปฏิบัติให้มันได้ ดังอธิบายมาให้ฟังสองสามวันพระมาแล้วถึงเรื่อง หลักใหญ่ใจความในการที่เราจะปฏิบัติ อย่าให้มันหนีจากหลัก หลักใหญ่ก็คือสติปัฏฐานที่อธิบายฟังมานั้น เมื่อพิจารณาสติปัฏฐาน มันก็จะต้องถูก ขันธ์ห้า ที่เราเคยได้ยินท่านพูดในที่ใดๆของหมดถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะแล้ว สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่ที่บาสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์สี่และทางที่กรรมแปด ที่ท่านพูดท่านอยู่เสมอนั้นหมายความว่าท่านพูดถึงเรื่องธรรมะ มันเป็นหมวดเป็นหมวดอยู่ แต่นี่มันอธิบายตามลำดับตามลำดับที่ว่านี้ คือสติปัฏฐานสี่และสมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ ค่อยไปหาอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอทังคิกรรมแปด ท่านว่าโพธิปักขิยธรรม ธรรมอันนี้เป็นธรรมที่จะ นำไปสู่ความสำเร็จ โพธิปักขิยธรรมท่านพูดอุปมาเปรียบเทียบภาษาธรรมะคือเหมือนกันกับพวกเราพูดตามบ้านเมืองของเรา พูดในพูดเปรียบเทียบ อย่างเราเรียกชื่อคนนั้นคนนี้นะ ชื่อเปรียบชื่อเทียบกันโดยส่วนมาก เช่นชื่อนายดำหมายความมันดำผิวพรรณมันดำ ชื่อนายขาวหมายความว่าผิวพรรณมันขาว หมายเอาตัวจริงเลย อันนี้เราชื่อว่าสุวรรณ หมายถึงเรื่องทองคำ คือเรารัก เหมือนกันกับรักทองคำ รักลูกรักเต้าคนนั้น หลานคนนั้นเราจะชื่อทองคำใช่โดยความรักมาก เหมือนกับเรารักทองคำ หรือแก้ว หรือนิลเนี่ย หมายความว่าแก้วนิลนี้ของมีค่า แล้วก็ชื่อแก้วชื่อนิล เป็นอุปมาเปรียบเทียบคำพูดภาษานะ ที่ท่านพูดทั้งเรื่องธรรมะก็อย่างเดียวกัน ที่ท่านว่าโพธิปักขิยธรรม ก็หมายความทั้งเรื่องธรรมะ ที่จะนำให้ไปถึงความสำเร็จ คือความตรัสรู้มรรคผลนิพพาน ท่านอุปมาเปรียบมันก็ นกมีปีก ถ้านกมีปีกแล้วมันบินไปในที่ใดๆของหมดได้สมประสงค์ ดังความมุ่งหมาย ธรรมทั้งหลายเหล่านี้เหมือนกัน ถ้าผู้ใดปฏิบัติ ตามสติปัฏฐานสี่ดังอธิบายฟังมาแล้ว คือกายพิจารณากาย พิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมนี่สติปัฏฐานสี่ ผู้ใดพิจารณาอย่างนี้แต่ละอันละอันเนี่ย เป็นทางที่จะให้ถึงความสำเร็จ คือได้ตรัสรู้ เห็นของจริง เห็นสัจธรรม สติปัฏฐานสี่ เป็นเบื้องต้น ต่อไปแล้วสมปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ถ้าหากว่าเราพิจารณาสติปัฏฐานสี่มันก็ไปถึงนั่นเองนะครับ สมปัฏฐานสี่อันใดอัน คือว่า เพียรพยายามได้แก่ความเพียร ความพยายาม ละบาปคือความชั่ว ที่มันมีอยู่แล้วนั่นที่มันเกิดขึ้นในตัวของเรานั่นให้มันหมดไป ให้มันหายสูญไป มันสิ้นสูญไปอย่าให้มันมี เนี่ยพยายาม มีอยู่กับพยายามอย่าให้มันมีพยายามละ ถ้าหากเราพิจารณาสติปัฏฐานสี่แล้วก็รู้ว่าความชั่วชั่วมีอยู่ในตัวของเรา มันก็เป็นการพยายามละความชั่วในตัวนี้ที่เราพิจารณาสติปัฏฐานสี่ พยายามละความชั่วที่มีอยู่แล้ว และไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นอีกต่อไป ระวังไม่ความชั่วเกิดขึ้นละทิ้งแล้วก็ไม่เกิดขึ้นมาอีก เหมือนเราพยายาม รักษาแผลที่มีอยู่ในตัวของเรา จะเกิดที่ใดก็ตาม แผลมีอยู่ที่ใดก็ตาม เราพยายามเยียวยารักษาแล้วก็พยายาม ให้มันหาย แล้วก็พยายามไม่ให้มันถูกให้มันเป็นแผลอีก ไม่ให้มันถูกของแข็งของคมอีกต่อไปไม่ให้มันเกิดแผลอีกต่อไป อันนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน พยายามละชั่วแล้วไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นอีกคือบาป ท่านี้ก็พยายามรักษา เจริญความดี คือบุญกุศล ให้มันเกิดขึ้นเหมือนกันกับเราพยายามบำรุงสุขภาพร่างกาย ให้มันดี ถ้ามีสุขภาพอนามัยดี มีกำลังเรี่ยวแรง มีความสุขกายสบายจิต นี่เราพยายามสร้างความดีให้เกิดมีขึ้น แล้วก็พยายามรักษาความดีนั้นไว้ไม่ให้มันหมดไปเสื่อมสูญไป คือเราเหมือนกับเรารักษาสุขภาพ มนุษย์ดมสมบูรณ์ไม่ได้ความสุขกายสบายจิตในประการใดเราก็พยายามรักษานั้นไว้ ให้มันดำเนินไปอย่างนั้นให้ไปเป็นไปอย่างนั้น อันนี้สำหรับสมปทานสี่ คือว่า ความเพียรนั่นเอง โดยข้ออะไรกับเพียรละชั่ว ละได้แล้วไม่ความชั่วเกิดขึ้นเพียรละไปเจริญความดี สร้างความดีให้เกิดมีขึ้นและก็ให้ความดีนั้น มั่นคงถาวรเพิ่มพูนเจริญงอกงามขึ้นไปอีก อันนี้ก็เป็นทางสายหนึ่ง ซึ่งจะให้บรรลุคือให้ถึงคุณงามความดีคือให้ถึงการพ้นจากทุกข์ ถึงที่สุดของทุกข์ นั่นว่าเหมือนมันกระดกมีปีก ทำสี่อย่างนี้ก็ดี ถ้ามีปีกแล้วประสงค์อยากจะไป ในที่ใดทางไหน ย่อมไปถึงได้ตามความปรารถนา นี่สติปัฏฐานสี่และก็มหาสมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ขันธ์ อิทธิบาทนี่ท่านว่า มีอุปมาเปรียบเหมือนกัน อิทธิบาทนี่ถ้าผู้ใดเจริญแล้ว สามารถให้สำเร็จ ความต้องการและปรารถนาให้สำเร็จได้ อิทธิบาท อิทธิบาททั้งสี่นี้ใช้ได้หลายอย่าง คือถ้าหากว่าเราใช้ในทางผิดก็สำเร็จ ใช้ในทางถูกก็สำเร็จ คือให้ถึงจุดหมายปลายทางได้เหมือนกัน อิทธิบาทสี่อย่างไรอะ ฉันทะความพอใจ วิริยะความเพียรจิตตะ ความคิดความนึก วิมังสาความ ไกล่กรอง มีสี่อย่าง ฉันทะลองคิดดู เราใช้กันทุกคนนี่ฉันทะนี้เราใช้อยู่ทั่วๆไป ฉันทะคือความพอใจ ทำสิ่งใดถ้าหากพอใจแล้วในสิ่งนั้นแล้ว จังได้ก็พยายามทำจนสำเร็จรุ่ร่วง ถ้าหากมีความพอใจที่เกียจที่ข้านบ่สำเร็จ การงานทั้งปวงหมด หมดในโลกนี้แหละ ถ้าจะทำอะไรก็ตามเถอะ ถ้าหากมีความพอใจแล้วขี้เกียจที่เกียจขี้ค้าน ทำไปสักแต่ว่าทำ อันนั้นเรียกขาดฉันทะเรียกว่าขาดฉันทะใช่ไหม ถ้าหากว่ามีฉันทะแล้ว ถึงแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยจะแดดจะฝน จะร้อนจะหนาว มันก็พยายามทำอยู่ตลอด พยายามทำฉันทะ ทำจนกระทั่งกลางวันก็ทำกลางคืนก็สามารถที่จะได้ ถ้าความพอใจเกิดขึ้นแล้ว ความขี้เกียจขี้คร้านก็หายไปความเหน็ดความเหนื่อยก็หายไป ถึงจะเหน็ดเหนื่อยบ้างเล็กๆน้อยๆมันก็บ่ได้เอาใจใส่ถือสา นี่เราทำมันใดสำเร็จรุ่ร่วงไปได้เนี่ยเพราะมีตัวนี้ คือความพอใจเนี่ย นี่ทางดี ทางชั่วก็อย่างนั้นเหมือนกัน พยายามที่จะลักขโมยของเขามันต้องอาศัยการความพอใจนั้น พอใจมั่นใจในเรื่องนั้น จะทำในเรื่องนั้นยินดีพอใจในเรื่องนั้น จึงค่อยทำสำเร็จ จะลักฆ่า จะลักจะขโมยเขาก็ตาม ดูได้อย่างเขาพยายามที่จะฆ่าเนื้อฆ่าสัตว์ ดักสัตว์ ไปพกสัตว์ เป็นนั่งห่าง คอยพยายามที่จะฆ่าเขา มันลงมากินโป่งบ่หรือมันลงมากินหญ้ามันกินน้ำบ่ ความพอใจในการที่อยากจะฆ่าเขา นั่งจกจนนั้นวันค่ำมันก็อยู่ได้คืนรุ่งมันก็อยู่ได้ จะเป็นเลี้ยนเป็นยงมากัดมากินมันก็พยายามอยู่จนได้ คือความพอใจในการที่จะฆ่าเขา ทำชั่ว นี่เรียกว่าฉันทะเกิดขึ้นใช่ใช่ทุกคนอ่ะใช่ใช่อย่างนั้นอ่ะ ที่ทำการทำงานทุกวันนี้ไทยก็ใช้อย่างนั้นใช้ฉันทะ ต่างแต่มากและน้อยกว่ากันถ้าใช้มากก็สำเร็จรุ่ล่วงเร็ว การงานนั้น ถ้าใช้น้อยก็รุ่ล่วงช้าหรือว่าบ่ใช้จะเลย เรียกคนที่เกียจขี้คร้านบ่สำเร็จให้ นี่ฉันทะ ถ้ามีฉันทะแล้ววิริยะมาตามกัน ฉันทะคือวิริยะมามาตามกันเลย ความเพียรคือเรียกว่าวิริยะ ความขยันหมั่นเพียรเรียกว่าวิริยะ ผลที่ให้ได้ได้เกิดจากฉันทะวิริยะคือความเพียรและ ความพอใจและความเพียรนี้สำเร็จ แต่ว่า สำเร็จนั้นจะได้ผลมากผลน้อยมันยังอีกเด้ ยังอีกอย่างหนึ่ง คือขาดจิตตะ คือความตรึกความตอง จิตตะความคิดความคิดในงานนั้นในการนั้นในเรื่องที่เรามีความเพียรความพอใจในเรื่องนั้น อย่างบางคนทำการทำงานเราจะเห็นได้ ขยันหมั่นเพียรที่สุดแต่ไม่จักบ่นได้ไม่จักรายได้รายเสีย คือขาดจิตตะ คือความกริดความกอง มีแต่เอากำลังว่าง กำลังกายกำลังใจดันสู่บึกบัน กำลังสู่ แต่ขาดความคิด ความนึกในเรื่องนั้น ความรู้สึกในเรื่องนั้น ผลที่ได้กับบุคุ้มค่าบางที อย่างเขาทำการทำงานในทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำงานกสิกรรมที่กรเช่นว่า ทำสวนทำไร่ทำนายังก็ตามครับ เอาแต่กำลังสู่ ความเพียรว่า แต่จะได้ผลคุ้มค่าบุคุ้ม เห็นได้ทำแล้วก็ทำมาเลย เมื่อจากว่าที่นั้นมันจะงอกจะงามบ่ มันจะเป็นมีผลประโยชน์บ่ มันจะเหมาะสมบ่บ่ว่าจักหน่อย คันว่ามีความคิดก็มีความกรองอยู่ด้วยกัน จิตตะแล้วก็มีวิมังสาตรึกตรองอย่างนี้ คิดแล้วก็ตรึกตรองมาตามกันนี่แหละ แล้วบางคนเนี่ยคิดบกกรองอีกคิดมากเหมือนกัน มีแต่คิดมากพยายาม คิดถึงเรื่องที่จะทำมากทีเดียวความเพียรมีความพอใจมีแล้วก็ มีแต่คิดที่จะทำตลอดเตอเกินไปเลย ทำจนไม่รู้จักพอดีพองาม เห็นว่าได้ทำแล้วก็ทำเอาเลย คือมีความคิด ทำการทำงานบ่มีความคิด แล้วบ่คิดแล้วก็รู้จักกรองนี่แหละ คำว่ากรองนั่นน่ะ มันต้องสะอาดได้จึงเรียกว่ากรอง กรองมันต้องละเอียดกว่าคิดเลย คิดในบ่มีความละเอียด คิดไปหน้าเดียวฟุ้งไปหน้าเดียวงมงานไปหน้าเดียว คิดนะนะใครก็คิดเป็นเนาะเรื่องคิด คิดนานๆเขาจนเป็นการฟุ้ง คิดมากๆเขาจะเป็นการฟุ้งซ่าน เลยจากหลักไม่ได้ นี่เรื่องความคิด ถ้ากรองแล้วรู้จักยับยั้ง กรองไปพร้อมกันกับคิด คิดสิ่งนี้จะเป็นผลประโยชน์สำเร็จหรือไม่ ได้สิ่งที่เราอาศัยความพอใจความเพียร ที่เราอาศัยความเพียรความพอใจกันทำงาน แล้วก็คิด คิดว่าอันนี้จะทำอันนี้อันนี้เรียกว่าคิด อันนี้กรองนั่น เราทำนั่นจะได้ผลคุ้มค่าไหม ผลที่เราได้จะมีประโยชน์มากน้อยเท่าไหร่นี่ก็เรียกว่ากรอง กรองมันต้องหาของละเอียดก็คิด คิดนั้นเปรียบเหมือนกับว่า เราพยายามไปขน เอาสิ่งเอาของมารวมกันได้ คิดจะหานั่นหานี่ เอาเช่นคิดว่าจะไปหาอาหารอย่างเนี้ย ไปหาผักหานางไปหาเนื้อหาปลาหาพริกหาเกลือ คิดนะ นี่ความคิดราคานี้ก็ ก็พอใจที่จะไปหา และก็พยายามหานั่นมาเรียกว่าฉันทะวิริยะ หาสิ่งนั้นมาอันนี้มาเอามาไว้เดี๋ยวนี้ ถ้าหากบ่มี นี่มังสาคือความกรองอีก ได้ไม่ได้จะสิไปทำยังไง เช่นอาหารหวานข้าวเป็นต้น จะสิทำแบบใดกัน ได้อาหารไม่ได้ก็ดี บางอย่างว่าการซึ่งบ่เคยทำก็ทำบ่ถูก ของชนิดเดียวกันสามารถจะทำเป็นหวานก็ได้ชนิดที่จะทำเป็นข้าวก็ได้ ก็อย่างเผือกเราคิดดู เอามาต้มมันก็ยังได้มาต้มหวานก็ได้แกง เป็นของข้าวก็ได้เนี่ย เราจะทำอะไรต้องเอาดีเนาะ แล้ว เราทำหวานแล้วเราจะทำข้าว นี่ต้องกรอง นี่กรองนอกจากนั้นอีก วันนี้เราจะทำข้าววันนี้เราจะทำหวาน วันนี้มีข้าวมากเราจะต้องทำหวาน วันนี้มีหวานมากเราจะต้องทำข้าว นี่อุปมาเปรียบ ถึงเรื่อง จิตตวิมังสาความคิดแล้วก็มากรองอีกที คิดอยากจะได้ ได้มาแล้วเนี่ยบ่มีกรอง คือกรองบ่เป็น คือบ่มีวิมังสาก็ทำบ่ถูกมัน อันคนที่ ทำมันยังบ่รู้จักดีจะชั่วบ่จักหยาบจะละเอียดคือมันบ่ครบทางจิตใจมังสานี่ ถ้าคนใดทำ มีความคิดความกรองแล้วสิ่งนั้น ต้องเป็นไป อย่างเรียบร้อย สิ่งนั้นต้องเป็นไป อย่างดีที่สุด อันนี้ว่าส่วนทั่วไปที่จะพอเห็นกันได้ ฉันทะในทางธรรม อันนี้ก็เรียกว่าธรรมเหมือนกันโลกียธรรม ฉันทะในทางธรรมว่าถึงเรื่องทางปฏิบัติ เราเชื่อมั่นในใจแน่วแน่ในใจของเรา ว่ารูปธรรมนามธรรมคือตัวของเราเนี่ยเป็นธรรมะ เรามีธรรมอยู่แล้วแต่เราปฏิบัติธรรมยังไม่ถูกหรือยังปฏิบัติธรรมไม่ถึงหรือยังไม่ทันเห็นธรรม เราเชื่อตัวกายใจของเราเป็นธรรม แล้วเราก็มีความเพียร มีฉันทะแล้วก็มีวิริยะเพียรพยายามพิจารณาอยู่ในนี้ ไม่ต้องส่งไปที่อื่นไม่ต้องมองไปที่อื่น ถ้าเราเชื่อที่นั่นเราจะไปที่ไหนคราวนี้มันไม่มีทางไป อันนี้เราก็เชื่อในใจของเราว่าตรงนี้เป็นธรรมตรงนี้เป็นของดี รู้แจ้งแทงตลอดมันซึ่งธรรมก็ต้องรู้ตรงนี้ เราบ่เข้าใจ เรายังเชื่อเป็นเราบ่เชื่อเป็นของจริงเราเป็นของเหลวไหลแล้วเป็นของเล็กน้อย เลยความเพียรบ่มีใช่ไหม เห็นเพิ่นว่าผูกนั่นคัมภีร์นี่ตำรานั่นตำรานี่เป็นของดีอะไรคุณอ่ะวิ่งตามคุณอ่ะ มุ่งมั่นใจในที่เดียวเครื่องผู้มีวิริยะลงในสิ่งเดียว ท่านว่ามีวิริยะก็มันมีมันมีความคิดอีกแหละ มันมีความคิดความค้นในเรื่องนี้แหละ ถ้าหากเรามี ฉันทะความพอใจวิริยะความเพียรแล้ว ตั้งใจคิดในเรื่องนี้เลยครับ ของมีอยู่เป็นอย่างยังบ่เห็น ของมีอยู่เป็นอย่างยังบ่รู้ตามเป็นจริง ของมีอยู่แล้วจะไปส่งไปที่อื่นไปหาที่อื่นอย่างไร ของเรามีอยู่ ในบ้านในเรือนนี่แล้วก็หาในบ้านในเรือนนี่มาใช้ อันนี้หามาไว้แล้วบอกเต็มบ้านเต็มเรือนเนี่ยจะมาใช้มากินก็ไม่ได้ เพราะเรามีจิตตะ ถ้าหากเรามีจิตตะคือความคิดขึ้นได้อย่างนี้ เราจะมากรองในขณะนี้วิมังสาจะมากรองในตัวของเรา อันใดเป็นธาตุอันใดเป็นขันธ์ อันใดเป็นอายตนะ อันใด เป็นตัวกิเลสอันใดเป็นเครื่องชำระกิเลส กิเลสมีหน้ามีตามีลักษณะท่าทีอย่างไร มันทำให้เกิดความเดือดร้อนเป็นทุกข์ เราละแล้ว ความชั่วมองหมองคือกิเลสทั้งหลายนั้น มันมีความสุขความสบายอย่างไรจิตใจผ่องใสสะอาด มันดีอย่างไร นี่เรียกว่ามากรอง กรองของที่มีอยู่น่ะถ้ามันเห็นตามเป็นจริง ความเศร้าหมองมันก็หายไปมันก็ยังเหลือแต่ของสะอาดคือปัญญารู้ นี่เรียกเรียกเรียกว่าวิมังสา มันก็สำเร็จติดกันเป็นกัน สำเร็จตามความ ประสงค์และจุดหมายที่เราต้องการนั่นเอง ถ้ามันเป็นเห็นจริงตามที่จริงนั่นเอง นี่ว่าอิทธิบาททั้งสี่นั้น ให้ได้ลุล่วงผู้ใดปฏิบัติตามอิทธิบาททั้งสี่ ให้ลุล่วง ถึงจุดหมายปลายทางคือสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ก็ เป็นอยู่ในจุดพวกโพธิปักขิยธรรม ฉันทาวิริยะจิตตาวิมังสาอิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอาทางเชียงมาแปด ก็ไปในทำนองเดียวไปสายเดียวกันนี้หมด ท่านเรียกว่าโลกุตรธรรม ผู้ใดปฏิบัติอย่างนี้เรียกว่าโลกุตรธรรม ผู้ที่ดำเนินโลกุตรธรรม ต้องเดินอยู่แถวนี้ทั้งนั้นไม่ได้ปลีก ออกไปจากแถวนี้ ทางนี้เรียกว่าทางโพธิปักขิยธรรม ทางนี้เรียกว่าทางโลกุตรธรรม ถ้าเป็นเรื่องโลกิยะแล้วก็ส่งไปทางอื่นนอกจากนี้นอกจากทางนี้ กายนี้ก็ไม่พิจารณากายเวทนานี้ก็บ่พิจารณาเวทนาจิตนี้ก็บ่พิจารณาจิต บ่กำหนดจิต ธรรมนี้ก็บ่ดูธรรมมองพิจารณาธรรม แต่พิจารณาถึงเรื่องภายนอก ส่งออกไปหาเงินหาทองเข้าของสมบัติสถาน สร้างบ้านสร้างเรือน คิดไปถึงเรื่องความน้อยอกตกใจคิดไปถึงเรื่องความอยากได้ทะเยอทะยานที่หนุนไปออกไปนอก มันไม่ใช่ทางโลกุตระ นี่เป็นทางโลกิยะ ไปไปมันก็เดือดร้อนเป็นทุกข์ คิดอยากได้อยากดีมันก็ มีสมประสงค์สมปรารถนาแต่เดือดร้อนเป็นทุกข์ได้มาก็ จิตใจก็เห่อเหิม ทะเยอทะยานลืมตัว คนจน ที่ว่าคนจนได้ความทุกข์ ทุกข์เพราะอยากได้อยากดีมันบ่ทันมีบ่ทันได้อยากได้ ยังชั่วกว่าคนมีทุกข์ แล้วบ่เห็นอกคนมี แล้วเข้าใจว่าคนมีจะบ่ทุกข์ ความเป็นจริงคนมีนั้นทุกข์มากกว่าคนจนคนเราบ่เคยมีกับเขา เข้าใจว่ามีแล้วจะ มีความสุข แท้จริงทุกข์นี่หลายกว่าคนจน คนจนถ่อมตัวได้คนมีถ่อมตัวบ่ลง มีเท่าไรยิ่งทะเยอทะยาน และบ่ยอมอ่อนข้อต่อใครทั้งนั้น นี้ก็จะเกิดทิฏฐิมานะ จนเป็นเหตุให้ เกิดทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันจนเป็นเหตุให้เป็นที่รังเกียจของหมู่เพื่อนพี่น้องญาติมิตร เขามี ได้ยินหมู่เพื่อนเขามีเขารวย คนนั้นเขาค้าเขาขายได้ร้อยได้พัน คนนั้นเขาค้าได้หมื่นได้แสน จะต้องวูบว่าเข้ามาถึงภายในโหก เราจะต้องเห็นยิงกับเขา ไปให้ไหม ถ้าบ่ได้สมประสงค์ก็เกิดความเดือดร้อนเป็นทุกข์ ว่าจะขอให้ได้ยินเถอะมีแต่คิดแต่แข่งไม่จะให้เหนือเขาทั้งนั้น นี่ความทุกข์ของคนมี ความทุกข์ของคนจนนั่น จะซื้ออยู่ซื้อกินจะใช้จะสอยก็ลำบากขาดตกบกพร่อง มีน้อยแล้วก็ใช้น้อยถ่อมตัวกัน อดอดอยากอยากก็ยอมสละลงไปได้ เมื่อมันอดอยากแล้วมันบ่มีเราสามารถจะเป็นลูกจ้างเขาก็ได้ เพื่อเหลือทำงานเขาก็ได้อ้อนวอนร้องขอเขาก็ได้ กับญาติกับพี่น้อง กับหมู่กับเพื่อน พูดเพื่อให้เขาเห็นอกเห็นใจ อย่าให้เขาสงสารเอ็นดู มาหน้าของคนมีบ่ได้เป็นอย่างนั้นบ่ยอมจักหน่อยกัน ถ้ามี เป็นคนมีแล้วเขาว่าเรามีหน้ามีเกียรติจะไปอ่อนข้ออ่อนยอมผู้ใดผู้ใดเด็ดขาด ยิ่งไปใหญ่นี่ว่าความทุกข์ของคน คนมี นี่แหละเรื่อง เราว่ามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่แล้วลำบาก เราก็เห็นโทษทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ ถ้ามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่จะแล้วนะ เราพิจารณาตามโลกุตรธรรม โดยในอธิบายนี้พิจารณากายเวทนาจิตธรรม ที่เรียกว่าสติปัฏฐาน เราเห็นกายเป็นของเกิดแก่เจ็บตาย ถือถืออย่างถือที่ถีมันนะ ถือตนถือตัวว่าดีว่าเด่นอย่าง คนใดถือตนก็คือถือก้อนขี้ดินก้อนหนึ่งดีนะเอาก้อนขี้ดินมาห่อไปดี ห้าสี่คือก้อนดิน ตัวของเราเนี่ยเป็นก้อนดินก้อนหนึ่ง ท่านในอุปมาเปรียบมันกับหมอ คนเราเนี่ยเปรียบมันกับหมอ ธรรมดาหมอเขาตีเขาเอาก้อนดินมาตีมัน ขยำให้มันเหนียวแล้วเขามาตี ตีเป็นรูปหมอขึ้นมา อันหมอแต่ละลูกละลูกเนี่ยผู้ใดจะใช้ไปก็ใช้ไปเถิด มันต้องมีวันแตกวันดับ เป็นธรรมดาลูกกายเขาจะอยู่ไปเท่าไหร่ก็อยู่ร้อยปีก็ต้องตาย สองร้อยสามร้อยปีก็ต้องตาย คนอายุยืนบางสมัยบางครั้งบางยุคในโลกอันนี้ ถึงแปดหมื่นปีก็ยังมีอายุ เลยก็นั่นก็ยังมีแต่ก็ต้องแตกต้องดับเหมือนกัน ถ้ายังอุปมาเปรียบมันก็หมอ เพราะฉะนั้นผู้พิจารณาถึงกายนี่มันก็เหมือนกับหมอดีๆนะ แล้วมันจะเกิดถือตนถือตัวได้ยังไง เพราะของแตกของดับเอาของแตกของดับไปอวด เพราะของบ่ดีบ่งามไปอวดใส่ อย่างนี้แต่จะอายขายขี้หน้าตนสัก นี่ถ้าหากเราพิจารณาถึงรูปมันเป็นอย่างนี้ มันถอนกิเลสคือความถือมานะทิฏฐิมันถอนออกไปได้ ดังนั้นจึงว่า ผู้พิจารณาถึงธรรมะแล้ว ผู้ที่ถอนมานะทิฏฐิความถือตนถือตน เป็นผู้มีธรรมะอันสูง คือมันเหนือกิเลสคำว่าสูงมันเหนือกิเลส การถือตัวมันอยู่ใต้กิเลส ว่าตนเก่งเนี่ยแทนที่ว่า เข้าใจว่าตนเก่งแทนที่จะเป็นของสูงมันกลับเป็นของต่ำเลย เหมือนกับเราโกรธเขาว่าจะเอาเหนือเพื่อนล่ะมันดีก็เขาละสูงก็เขาทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เขาอ่อนข้อเขายอมตน คำพูดกันมันดังก็เขา มันแหลมก็เขา ไอ้สัมภปรวาทได้คำหยาบคายก็มาคายหยาบคายยิ่งกว่าเขา แล้วถ้าหาก พิจารณาท่านลึกซึ้งถึงทางธรรมแล้วอันนั้นคือความเลวของเขา อย่างแล้วก็โกรธเขาถ้าเขายิ้มอยู่แล้วนะ มันจะเดือดร้อนขึ้นมาภายในบางทีอาจจะเลือดออกทาง ปากทางคอก็ได้ มันพุ่งพล่านมันหนักออกมาหลาย เคยมีสมัยครั้งพุทธกาล ความโกรธจะจัดจนกระทั่งเลือดพุ่งออกมาภายออกมาทางคอ ตายทันทีเลย นั่นเรียกว่าอยู่ใต้กิเลส แทนที่จะมันสูงกว่าเลยกลับกลายเป็นของต่ำและเลวกว่า คนอื่นซะ เขาก็โกรธแล้วเขาสบายเขาเหนือเราบ่รู้จัก ความโง่ของคนมันเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านฉลาดท่านให้ระงับความโกรธ ไม่ใช่ว่าถ้าหากเราพิจารณาทางธรรม ผู้มีธรรมแล้วมัน มันยอมสละตัว คือบ่ได้ถือตนถือตัว เอาตัวเนี่ยไปอวดเขาคือของบดีไปอวดเพื่อนเอาก้อนดินไปอวดเพื่อน คำว่ากูละคนหนึ่งคือหมายความว่าก้อนดินก้อนหนึ่ง อันถ้าหากเรารู้เท่าเข้าใจอย่างนี้มันก็สบายใจมันสงบเยือกเย็นเป็นสุขเกิดขึ้นมา อันเราโกรธเขานั่นอย่างอธิบายมาแล้วพยายามจะให้เหนือเขาข่มเขา แต่ในผลที่สุดเราอยู่ต่ำอยู่ใต้กิเลส ข่มเขาได้เหนือเขาได้จะเป็นความสุขมันไม่ใช่ความสุข มันเลยกลับเป็นเครื่องความทุกข์เดือดร้อน รับโทษในปัจจุบันทันใจแต่ถึงขนาดนั้นก็ยังไม่รู้จักว่าตนได้รับโทษบาปกรรม ดังนั้นท่านยัง พระพุทธเจ้ายังตรัสเทศนาเป็นคนโง่ คนบ่มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่คือบ่พิจารณาธรรมะ บ่มีโลกุตตรธรรมเป็นเครื่องพิจารณา จึงเป็นการเดือดร้อนเป็นทุกข์ มีว่าถึงเรื่อง โพธิปัจจยธรรม แต่หากบ่ได้อธิบายละเอียดอันนี้ก็เพียงว่า หัวข้อเล็กย่นย่อเพียงเล็กน้อย เพราะฉะนั้นก็พากันเอาธรรมะมันนี้แหละไปพิจารณา เรียกว่าโพธิปัจจยธรรม อธิบายเมื่อก่อนนั้นอธิบายทั้งเรื่องสติปัฏฐานและก็พิจารณาพิจารณาอธิบายทั้งเรื่องขันธ์ห้า โดยเฉพาะมันเข้ากันได้อยู่หมู่เดียวกันนั่นแหละ อันนี้อธิบายสติปัฏฐานนี่ก็อธิบายสมปัฏฐานเข้าเข้าวงเข้าวงกรอบของโพธิปัจจยธรรม อธิบาย อิทธิบาทสี่สี่ห้าพระห้าโพธิสงฆ์เจ็ดยังไม่ได้อธิบายต่อ อันนี้ก็อธิบายเพียงแค่นี้แค่ก่อนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องพากันเอาไปคิดพิจารณา เอาไปพากันอยู่ซื่อๆพิจารณาซื่อมันบ่ได้ พิจารณามันเข้าหลักเข้ากรอบ มันจึงจะรู้เรื่องธรรมะของเพิ่น ถ้าเพิ่นเทศนาของเพิ่นว่าทั้งเรื่อง สติปัฏฐานสี่สมาปัฏฐานสี่ที่อินทรีย์ห้าพระหาโพธิสงฆ์เจ็ด มันก็เข้าใจได้ทันทีแล้วพิจารณาตามนี้มันคล่องแล้วกัน อ๋อเราพิจารณาถูกหรือไม่ถูกเราก็รู้เรื่องแล้วนะ เพราะฉะนั้นในพากันสนใจในเรื่องนี้ เอาละวันนี้เทศเท่านี้